ศตวรรษที่ 19 ถือเป็นยุคทองของการล่าอาณานิคมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฝรั่งเศสที่เข้ายึดปกครองลาว กัมพูชา เวียดนาม ก่อกำเนิดเป็นอาณาจักรโคชินไชน่า กว่า 600 ปีที่กษัตริย์ฟิลิปแห่งสเปนปกครองแผ่นดินฟิลิปปินส์โดยธรรม ความยิ่งใหญ่และเกรียงไกรของบริษัทดัตช์อินเดียตะวันออก ที่เปลี่ยนเมืองบัตเวียแห่งหมู่เกาะชวาที่ล้าหลัง ให้กลายเป็นเมืองท่าส่งออกสำคัญระดับโลกในยุคหนึ่งของ indonesia และเมืองแห่งหนึ่งในเมียนมาที่ยังคงกลิ่นอายวิกตอเรียแห่งอังกฤษ เมืองที่ยังไม่ถูกยุคโลกาภิวัตน์ใหม่กลืนหายไป Pyin Oo Lwin เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่จะทำให้ผู้มาเยือนตกหลุมรักอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ทั้งผู้คน
ถ้ามันจะถูกขโมยไปจากรถม้าก็หายไปเลย <laughs> Do you understand my Thai? <laughs> Okay.
ตึกรามบ้านช่อง
Is it private property?
เมืองที่จะทำให้คุณคิดว่านี่เราอยู่ประเทศอะไรกันแน่ ด้วยเหตุผลทางภูมิศาสตร์ทำให้ปยินอูลวินถูกเลือกเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอินเดียของอังกฤษได้
เมือง Pyin Oo Lwin หรือว่าเมือง Maymyo ออกเสียงว่า Maymyo นะคะ เป็นเมืองบนที่ราบสูงรัฐฉาน มีความสูงจากระดับน้ำทะเลกว่า 1,077 เมตรค่ะ ซึ่งเมืองนี้นะคะถือว่าเป็นเมืองจุดยุทธศาสตร์ ถนนเส้นนี้นะคะก็คือถนนสายหลักผ่านนะคะจากแมนเดเลนะคะไปสู่เมืองลาเชียวที่รัฐฉานนี้นะคะ ก็คือออกมาจากเขตแมนเดเลของพม่าตรงเข้าสู่รัฐฉานผ่านเมือง Pyin Oo Lwin หรือว่า Maymyo แห่งนี้แหละค่ะ
Maymyo หรือเมืองเมตั้งชื่อตามพันโทเมนายทหารระดับสูงประจำกองราบเบงกอลผู้ถูกส่งตัวมาประจำการที่เมืองแห่งนี้เมื่อปี 1887 เรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากประธานบริหารผังเมืองลุมพินีและการบริการพืชสวนแห่งปยินอูลวิน
This town plan and build everything is under by Colonel May, and he start to build the Maymyo. Some of the actually he planned for Maymyo is a very big city, nice city, but the time is Going out, and the colonial time is also going back, and the town is now like this.
แต่อังกฤษได้ละทิ้งความงามที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมอาณานิคม และความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็นตลาดเช้า
What is this?
Ichagwe.
Jagwe? For breakfast?
Breakfast.
คนหน้าแขกเข้มคืออีกหนึ่งเสน่ห์ของ Maymyo เขาเหล่านี้ต่างสืบเชื้อสายชาวซิกอินเดียและกุรข่าเนปาลที่ทหารอังกฤษพาเข้ามาเป็นคนรับใช้ในช่วงสร้างเมือง เราจะเห็นได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นตามร้านขายของชำ ร้านเพชร ร้านขายหมาก ร้านตัดผม ร้านขายมือถือ ร้านขายเครื่องหนัง คนขับมอเตอร์ไซค์ข้างตึก หรือคนเดินถนน และคนขี่ม้า
Yeah, I'm studying engineering
น้องเท็ด อาจจะหน้าไม่แขก
by the British code.
เพราะมีแม่เป็นพม่าและพ่อเป็น
British.
คนจีนแต่เป็นคนพื้นเมืองเมเมียวโดย
During the colony time, they try to imitate their
กำเนิด
clock tower in.
อีกหนึ่งสัญลักษณ์ของ Pyin Oo Lwin ค่ะ ถ้าไม่ขึ้นรถมาคุณผู้ชมก็จะเหมือนมาไม่ถึงเมืองนี้นะคะ So let's go. We have a city tour,
Yes.
right?
Okay.
Okay,
Okay.
please, after you. What's the meaning of the carriage? Do you know why is it still here since colonial time?
Yes, they for the symbol of Maymyo. Symbol. Yes. This Maymyo and the we call Yatalo are together. Yes. Yeah.
รถม้าพาเคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆ ทำให้เราค้นพบเสน่ห์ของ Maymyo อีกหนึ่งอย่าง
What is this?
This is Forest Institute.
Ah, private property?
Yes, private property.
Big trees always come with old house. <laughs> They go together.
ตึกรามบ้านช่องของเมือง Maymyo คือสถาปัตยกรรมสไตล์ colonial ที่ผสมผสานระหว่างศิลปะยุควิกตอเรียและพม่า รถม้าพาเรามาที่ใจกลางเมืองเก่า
Can you tell me what is so special about this Purcell Tower?
And the Purcell Tower was built by the British. During the colonial time, they tried to imitate the clock tower in England and they built it. Yes, yes.
And this is central downtown.
Yes, this is central downtown. We can say it is all central downtown, but because the town is moving along this road, yes, that's why.
และถนนสายหลักนี่เอง ที่พาเราออกจากสามแยกหอนาฬิกาเพอร์เซลไปสู่ความวิจิตรงดงามของสถาปัตยกรรมโบราณ ที่จะหาไม่ได้จากในเมืองไหนของเมียนมาอีกแล้ว แม้กระทั่งย่างกุ้ง เจ้าอาณานิคมอังกฤษได้เลือกเมืองปยินอูลวิน หรือว่า Maymyo ให้เป็นเมืองหลวงในช่วงฤดูร้อนค่ะ เนื่องจากมีสภาพอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี คนอังกฤษนั้นทำที่นี่ให้เป็นบ้านของพวกเขา อย่างด้านหลังของดิฉัน The Governor House of Burma ค่ะ ปยินอูลวินหรือ Maymyo เคยเป็นที่ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพม่าแห่งจักรวรรดิอินเดียตั้งอยู่ พม่าในยุคอาณานิคมเป็นเพียงจังหวัดหนึ่งที่อังกฤษผนวกรวมเข้ากับจักรวรรดิอินเดีย ไม่ได้ปกครองโดยตรง ซึ่งแตกต่างจากการที่อังกฤษปกครองมาลายา หรือฝรั่งเศสในโคชินไชน่า พม่าในยุคอังกฤษจึงถูกปกครองโดยรับคำสั่งผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งอยู่ใต้ปกครองของผู้ว่าบริติชราชแห่งอินเดีย ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของกษัตริย์อังกฤษอีกทีหนึ่ง แต่มรดกทางวัฒนธรรมที่อังกฤษทิ้งไว้ให้กับ Maymyo ยังไม่หมดเท่านี้ ยุนซอออง นายทหารยศร้อยเอกเชื้อสายพม่าโดยกำเนิด และเป็นคนต่างถิ่นใน Maymyo เหมือนกับเรา Nice picture. Yeah.
Yes, nice view. I love flower. So
Who founded this garden?
this garden founded by British colony. Yes.
สวนพฤกษชาติกันดอจี คือสถานที่ที่นายทหารพม่าคนนี้ชอบมาถ่ายรูป นี่คืองานอดิเรกของเขา สวนดอกไม้ที่มีพันไม้เมืองหนาวหายากมากกว่า 600 ชนิด ตั้งอยู่ติดกับทะเลสาบกันดอจี กินอาณาบริเวณหลายร้อยไร่ คนอังกฤษสร้างที่นี่เมื่อปี 1915 และตั้งใจจะให้เหมือนกับสวนพฤกษชาติคิวในกรุงลอนดอน
Very fresh. Many flowers. I love flowers, so I take many photo. This flower.
Okay, cool.
Yeah.
<laughs> Thank you.
<laughs>
แต่เสน่ห์แห่งผู้คนและบ้านเมือง จากร่องรอยของประวัติศาสตร์ที่นำพาทำให้เมืองเล็กๆ บนที่ราบสูงแห่งนี้ น่าหลงไหลอย่างบอกไม่ถูก เพราะหลายองค์ประกอบทำให้ลืมนึกไปเลยว่า นี่เราอยู่แผ่นดินประเทศอะไรกันแน่ มนต์เสน่ห์แห่งอารยะอาณานิคมที่เคยยิ่งใหญ่อย่างดัตช์ซ่อนตัวอยู่ในเมืองปะเลมบังแห่งนี้
อนุสาวรีย์มอนเปร่าแห่งนี้ครับที่ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ของชาวสุมาตราใต้เพื่อให้ได้มาซึ่งอิสรภาพจากชาวดัชครับ
ถนนสายอาณานิคมที่เต็มไปด้วยเรื่องราว
ถ้าเกิดใครก็ตามที่มาถึงแล้วเนี่ยอยากจะสัมผัสความเป็นอาณานิคมจริงๆก็ให้มาที่สวนสาธารณะแห่งนี้ครับมีชื่อว่าสวนกำบังอิวะนะครับ
ปะเลมบังที่ซึ่งวัฒนธรรมดัตช์และอินโดมาบรรจบกันที่แม่น้ำมูซี ใครก็ตามที่อยากสัมผัสบรรยากาศยุคอาณานิคมใน indonesia จุดหมายปลายทางอันดับต้นๆ คงหนีไม่พ้นย่านเมืองเก่าของกรุงจาการ์ตา ที่มีชื่อเดิมว่าบัตเวีย เมืองบันดุง หรือเมืองสุราบายา ที่ล้วนแล้วแต่ตั้งอยู่บนเกาะชวา แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าตามเมืองต่างๆบนสุมาตรา ก็มีบรรยากาศแห่งยุคอาณานิคมซุกซ่อนอยู่ คุณสถาปัตย์แพทองพาเราเดินทางมายังเมืองปาเล็มบัง เมืองหลวงของจังหวัดสุมาตราใต้ ซึ่งวิถีชีวิตผู้คนผูกพันอยู่กับแม่น้ำมูซี ที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวปาเล็มบังมานานแสนนาน แต่ความน่าสนใจของปาเล็มบัง ไม่ได้มีแต่แม่น้ำมูซี บรรดาตึกเก่าจากยุคอาณานิคมที่ซุกซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆ ก็น่าเย้ายวนไม่แพ้กัน แต่ความท้าทายในการชื่นชมบรรยากาศยุคอาณานิคมในเมืองเล็กๆ แห่งนี้ จึงเกิดจากการใช้ความพยายามในการเดินทางตามหานั่นเอง
เมืองปาเล็มบังในจังหวัดสุมาตราใต้นะครับ ถือได้ว่าเป็นเมืองที่อาจจะไม่ได้มีบรรยากาศของความเป็นยุคอาณานิคม หลงเหลือให้เห็นอย่างเด่นชัดเหมือนกับเมืองอื่นๆใน indonesia นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่มาถึงแล้วเนี่ยอยากจะสัมผัสความเป็นอาณานิคมจริงๆ ก็ให้มาที่สวนสาธารณะแห่งนี้ครับ มีชื่อว่าสวนกำบังอิวะนะครับ ซึ่งถนนโดยรอบนั้นคุณผู้ชมจะสังเกตได้นะครับว่ามีบ้านที่เป็นมรดกตกทอดจากยุคอาณานิคมของชาวดัตช์อยู่มากมายหลายหลังเลยทีเดียวครับ
มนต์เสน่ห์แห่งยุคอาณานิคม ค่อยๆเผยตัวออกมา บ้านหลายหลังที่ตั้งเรียงรายอยู่บนถนนเส้นเล็ก ที่ล้อมรอบสวนสาธารณะแห่งนี้ ถือเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าเคยมีชาวดัตช์อาศัยอยู่ เราพบคำตอบที่ว่า ถนนเส้นนี้เคยเป็นที่ตั้งของค่ายทหารชั่วคราว เมื่อครั้งที่ชาวดัตช์เป็นเจ้าอาณานิคมใน indonesia แต่ด้วยความที่แทบจะไม่มีหนังสือนำเที่ยวเล่มใด พูดถึงเมืองปาเล็มบังในแง่มุมที่เป็นแหล่งมรดกตกทอดจากยุคอาณานิคม ที่แม้จะเป็นเพียงส่วนเสี้ยวเล็กๆ จึงแทบไม่มีนักท่องเที่ยวคนไหน ได้สัมผัสมนต์เสน่ห์ส่วนนี้เลย นอกเสียจากเดินไปพบด้วยความบังเอิญ อาคารกันตอเลเดง อาคารทรงสูงสีขาวแปลกตาที่ตั้งโดดเด่นเป็นสง่า ซึ่งสังเกตได้จากระยะไกล ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1920 สมัยที่ชาวดัตช์เข้ามาปกครอง อาคารนี้ได้รับการออกแบบให้เป็นอาคารอเนกประสงค์ โดยมีการสร้างหอส่งน้ำสูง 35 เมตรไว้บนยอดอาคาร บรรจุน้ำได้มากถึง 1,200 คิวบิกเมตร เพียงพอที่จะจ่ายน้ำสะอาดให้กับผู้คนทั้งเมือง ปัจจุบัน อาคารนี้คือสำนักงานนายกเทศมนตรีเมืองปาเล็มบัง การดื่มด่ำบรรยากาศแห่งยุคอาณานิคมในเมืองปาเล็มบังนั้น ไม่ได้มีเพียงการชื่นชมตึกเก่าที่เป็นมรดกตกทอดจากอดีตเท่านั้น หากเรายังสัมผัสให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก การศึกษาประวัติศาสตร์ช่วงที่ปาเล็มบังตกอยู่ภายใต้การเป็นอาณานิคมของชาวดัตช์ก็น่าสนใจไม่น้อย เราจึงเดินทางมายังอนุสาวรีย์แห่งนี้
และอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณผู้ชมจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของปาเล็มบังในช่วงยุคอาณานิคมนะครับก็คืออนุสาวรีย์มอนเปราแห่งนี้ครับที่ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้ของชาวสุมาตราใต้ เพื่อให้ได้มาซึ่งอิสรภาพจากชาวดัตช์ครับ
ภายในอนุสาวรีย์แห่งนี้มีพิพิธภัณฑ์ที่เราจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์การต่อสู้ของวีรชนชาวสุมาตราใต้ ผ่านหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวได้เป็นอย่างดี และหากเราเดินขึ้นไปถึงชั้นบนสุด ก็จะมีบันไดที่ทอดสู่ช่องเล็กๆบนเพดาน นั่นก็คือทางออกไปยังดาดฟ้าของอนุสรณ์สถานแห่งนี้ ที่ซึ่งเราชมวิวของเมืองปาเล็มบังจากด้านบนได้รอบทิศ ที่เรียกได้ว่า 360 องศา ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของบรรยากาศยุคอาณานิคมในเมืองเล็กๆแห่งนี้เท่านั้น ยังมีอีกหลายจุดที่รอให้เราได้เดินสำรวจ ไม่ว่าจะเป็นอาคารบาลัยประจูริตอดีตฐานบัญชาการใหญ่ของกองทัพชาวดัตช์หรือป้อมปราการที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำมูซี สถานที่พักผ่อนหย่อนใจยามเย็นยอดนิยมของชาวปาเล็มบัง หากเทียบกับเมืองอื่นๆใน indonesia มรดกตกทอดที่หลงเหลืออยู่ในปาเล็มบังอาจไม่ได้เชิญชวนผู้ที่ชื่นชอบอาคารสถาปัตยกรรมยุคอาณานิคม ให้เดินทางมาเยี่ยมเยือนมากนัก แต่หากพิจารณาแง่มุมอื่นๆ เช่นบรรยากาศของโลกปัจจุบันที่อาบไล้ไปด้วยกลิ่นอายของอดีต มนต์เสน่ห์ที่เร้นกายแทรกซึมอยู่ตามอนูต่างๆ และประวัติศาสตร์ที่รอคอยให้นักเดินทางเข้ามาค้นหาแล้วก็ อดีตเมืองอาณานิคมแห่งนี้ก็พร้อมที่จะเปิดประตูต้อนรับท่านให้เข้ามาสัมผัสด้วยตัวเอง